สวัสดีเช้าวันอังคารจ้า ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย แจ่มใสมาก วันนี้มาถึงร้านแล้วจ้า ชมดอกไม้ก่อนเปิดร้านค่ะ ว้าวว้าวชมดอกไม้ก่อนเปิดร้าน ท้องฟ้าแจ่มใส บอนสีก็กำลังงามเลยจ้า ได้น้ำฝน โอ้ยเซียนสีชมพูเป็นช่อสวยๆ ช่อสวยงามมากเลย รับกับแดด วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสดชื่นยามเช้า โอ้ยเชียนโป๊ยเซียนสีชมพูสวยๆโป๊ยเซียนสีชมพูสวยงามมากเลย สดชื่นยามเช้าเลยค่ะ <laughs> ก่อนจะเปิดร้าน แม่นารินก็จะขอชมดอกไม้ก่อนนะคะ ชวนชมชวนชม ออกกิ่งเยอะแล้วจ้า ออกกิ่งเยอะแล้วตอนนี้ โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนสีชมพู โอ้วันนี้ดอกดินของแม่นาริน ดินแม่นารินบานหนึ่ง อันนี้หุบแล้วเรียบร้อย รู้สึกว่าดอกบานหมดแล้วเนาะ บานไม่กี่ดอกแล้ว นี่ เหลือไม่กี่ดอกแต่ก็ยังสวยได้อยู่ โป๊ยเซียน โอ้พี่ออสมาแล้วค่ะพ่อ พี่พี่ออสมาแล้ว ว้าว สวยสวยเลยโป๊ยเซียน แล้วก็แดงอินโดสวยสวย พี่ออสมาแล้ว ชมดอกไม้สวยๆ ชมเสร็จแล้วหนูนารินขออนุญาตเปิดร้านก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ สุขสันต์วันอังคารนะคะ